ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะครับครับมาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับสอนทำผมนะครับก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ในลักษณะของ color cream หรือการลงสีผมก่อนนะครับการทำงานที่อ๊อดใช้เป็น color cream หรือลงสีผมนะครับน้องหรือนางแบบเนี่ยเขาผมเขามีกึ่งลักษณะของ white hair การทำงานที่ต้องการที่ปกปิดหรือกึ่งของธรรมชาติอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักนะครับส่วนนะครับการที่เราดูนะครับศีรษะ หรือผิวหนังเขานะครับอันนี้ก็ยิ่งเป็นหัวใจที่สูงสุดเลยนะครับในลักษณะของการทำเคมีความหมายของอ๊อดก็คือการทำเคมีนี่ครับสิ่งที่ครูบาอาจารย์เขาสอน นะครับก็คือการก่อนที่เราจะทำเคมีควรตรวจนะครับหรือเช็คหรือลักษณะของผิวหนังก่อนความหมายก็คือบางครั้งเราไม่สามารถทราบได้นะครับว่าผิวหนังเขาเป็นแผลฝีนะครับหรือตุ่มพุพองไหมตลอดจนถึงระคายเคืองนะครับหรือการเกาของเขานะครับว่าเขามีแสบไหมอันนี้ก็คือเป็นหลักการดีกว่านะครับว่าการทำเคมีสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูลักษณะของผิวหนังก่อนนะครับอันนี้หัวใจหลักส่วนถ้าเขานะครับเป็นแผลเป็นฝีเป็นหนองเป็นตุ่มพุพองต่างๆที่อ๊อดเกิดเนี่ยควรจะต้องให้เขานะครับรักษานะครับหรือดูแลตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะทำเคมีไปแน่นอนนะครับการที่เราลงเคมีเนี่ย ลงศีรษะเนี่ยเขาแสบแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นกึ่งของ white hair หรือผมขาวเราต้องลงลักษณะถึงโคนเลยเขาถึงจะต้องปกปิดนะครับส่วนผมที่เขามีการบอบช้ำอาจจะดัด ทำสียืดนะครับตลอดถึงถึงการฟอกหรือการกัดสีการ bleaching นะครับหรือการเคลียร์ลักษณะของผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนะผมที่เขามีโดนเคมีบ่อยๆผมที่เขาเยินนะครับหรือปลายผมเขาช็อตอันนี้ควรจะต้องใช้ตัวดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผมถ้าเป็นไปได้นะครับนะควรจะต้องหลีกเลี่ยงแต่ถ้าจะทำควรจะต้องใช้ตัว repair แตะหรือปกป้องนิดนึงอันนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับส่วนการทำเสร็จแล้วนะครับเราอาจจะหมัก หรือดูแลหรือลักษณะของเส้นผมตลอดจนถึงการปรับในสภาพของเส้นผมให้เขาออกมาลักษณะของความชุ่มฉ่ำหรือลักษณะของความสวยงามครับเป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่อ๊อด และทีมงานนะครับเอาเกร็ดความรู้เอาเทคนิคหรือการทำงานในกึ่งแขนงของงาน change color งานทำเคมีจบงานนะครับเรามาเซตหรือมาจัดทรงในกึ่งลักษณะของ cooling หลอดหล่อนความหมายก็คือปลายลายชายแนว ที่เราทำออกมาแล้วนะครับ ผมเขาเป็นลักษณะของผมเบาบาง หรือเป็นผมฟูนิดหนึ่ง สิ่งที่ง่ายต้องการให้เป็น volume หรืออยู่ทนเนี่ย เราควรจะต้องใช้หลอดลอนหรือเป็นกึ่งของ cooling เพื่อให้ปลายลายแนวเส้นผมเขาออกมาในกึ่งของสปริง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือหลักการ เพราะใช้เป็นนะครับ cooling หรือหลอดลอนไซส์กลางนะครับ ม้วนนะครับหรือการลักษณะของเส้นผม ด้านหน้าอาจจะปัดหรือเสยไปในโซนของที่ด้านหลัง ด้านหลังนะครับก็ทำหลอดลอนในกึ่งคล้ายๆแบบฟาร่า อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับหรือเป็นการทำงานที่ <coughs> ที่ออสแพนหรือแชร์มาสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ศึกษาพัฒนา เอาหลักการนะครับ <coughs> หรือการทำงานในแขนงต่างๆ ที่ท่านชอบ อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเคมีที่ออสไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับ เราเอาหลักการหรือการทำงานในกึ่งของเคมีหรือสายนะครับ วิชาชีพที่ฝรั่งเศส เรามาเผยแพร่มาแชร์นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถศึกษาหรือพัฒนาได้สี่ช่องทางที่ออสเกินนะครับ ส่วนเข้ามาแล้ว อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออส และทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป เรามาศึกษาดีกว่านะครับ เรามาเรียนรู้ หรือมาเอาเทคนิค หรือเอาการทำงาน หรือเอาความรู้หรือสายงานในกึ่งลักษณะของการเสริมสร้าง หรือครับ หรือเป็นงานกึ่งของซาลอนตลอดจนถึงงานกึ่งลักษณะของเสริมสวยต่างๆ ส่วนการที่เราจะม้วนนะครับนะบางท่านที่ต้องการม้วนเข้าในกึ่งของฟาร่านะครับนะอันนี้เราก็สามารถที่จะม้วนเข้าได้ บางคนที่ต้องการม้วนปัดเสยนะครับในกึ่งของยูริเซกหรือเป็นทรงเสยนะครับ เราก็สามารถม้วนได้ ส่วนฟาร่าเช่นเดียวกันนะครับ เราม้วนปัดหรือสวอนอันนี้จะออกมาลักษณะกึ่งของความสวยงาม ครับเราเรียนรู้หรือเอาเทคนิคต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับที่ออสแพนหรือแชร์ไปสี่ช่องทาง TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday ที่ทุกๆวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆ มีการแพนในการแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณพันนะครับสามร้อยกว่า อี พี ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ ส่วนนะครับการ การเรียนรู้ในลักษณะกึ่งของความรู้ในแนวแขนงต่างๆอันนี้ท่านจะเลือกได้นะครับวิชาอาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้างานแข่งในและต่างประเทศที่ออสไปศึกษาเรียนรู้มาศึกษาหรือพัฒนากันได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube ส่วนนะครับน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียวตรงนี้เขาโอเพนนะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามาคอนเทนต์หรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียวผมเชื่อนะครับหลายท่าน มีกายภาพมีการทำงานมีสายงานมีความรู้หรือการงานที่โดดเด่นอยู่แล้วท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหารท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ทางช่องเรียวนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับส่วนเข้ามาแล้วอย่างที่ออสเกิดนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปครับวันนี้เราและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวขอขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆหรือตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่อย่าลืมนะครับเรามาศึกษา เรามาพัฒนานะครับหรือเราเอาหลักการของการทำงานในกึ่งของโคโลครีมนะครับหรือเป็นงานสีผมตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในกึ่งลักษณะของงานเซตหรือจะทรงนะครับในแนวของฟาร่านะครับการศึกษาตรงนี้นะครับหลายคนที่ชอบหลายคนที่ชมนะครับเราสามารถศึกษาหรือพัฒนานะครับ สุดท้ายนะครับเรามาจบในการยีในโซนของซีกด้านหน้า ความหมายบางทีบางครั้งเขาต้องการให้ผมด้านหน้าเขาเรียกว่าพองนะหรือยกสูงขึ้นมานิดหนึ่งสิ่งที่ต้องการนะครับที่ต้องการพองนะครับหรือยกสูงขึ้นมาดี นะครับนิดหนึ่งอันเนี้ยสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการยียีก็คือเรายีโคนของผมเขานะครับ <laughs> ยีแค่โคนก็พอนะครับนะแบ่งเป็นสักสองช่อสามช่อยีให้แน่นนะครับแล้วก็ใช้แปรงก็ค่อยสางอันนี้ก็จะออกมาลักษณะกึ่งของความสวยงามส่วนการที่จะใช้สเปรย์ล็อกหรือให้อยู่ตัวอันนี้ก็คือเป็นหลักการดีกว่านะครับนะส่วนเสร็จแล้วนะครับเรามาหวีหรือค่อยๆเกี่ยนะครับหรือค่อยๆค่อยๆสางนะครับให้ผมเขานะครับออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนครับเป็นความสวยงามดีกว่านะครับว่าวันนี้ออสและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทางเอาเก็บความรู้เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอาแนวนะครับร่วมหรือเป็นแนวของของฟาร่า มาเล่าสู่นะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์มาให้การซึ่งกันนะครับนะศึกษาหรือพัฒนาหรือเรียนรู้นะครับ หรือเอาหลักการต่างๆ เพื่อนน้องตลอดจนทุกๆท่านที่ชอบ ตลอดจนทุกท่านที่ชม หรือการเรียนรู้ในแขนงต่างๆ อย่าลืมนะครับที่ออสเปิดนะครับ หรือช่องทางไว้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า อี พี เนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนบ้านของท่านสี่ช่องทาง เข้าไปศึกษาพัฒนากันได้นะ